โอ้ยมาเบิ่งเห็ดนำกันพี่น้องมาดามบนเอาเอาเห็ดมาฝากอีกแล้วจ้าเบิ่งดูจ้าเฮ็ดแล้วก็สิกินหมด ยายสิเลือก อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังก็เห็ดอัน เห็ดนางฟ้าว่าซั่น เห็ดนางฟ้าพะนะโอ้ยเห็ดนางฟ้าก็มีเด้อเมืองนี่บาดนี้ ดูจ้า เห็ดนางฟ้าพะนะ อันนี้เห็ดนางฟ้า อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งหวาน ป๊าดเห็ดนางฟ้าก็ได้มาฝากบัดนี้ คุณหลายๆเด้อจีโตดปาลีโอนเลยเบิ่งดู เอิ้นเห็ดนางฟ้าพะนะ เห็นไหม เห็ดนางฟ้าว่าซั่นยายก็บ่รู้จักเด้อยายเฒ่าย้อนเกิดดนนะเบิ่งดู โอ้ยยังตุ่มๆอยู่เบิ่งดู อืม ได้กินซุยเห็ดบาดนี่ ต้องเมื่อดอกเมืองไทย <laughs> บ่ต้องเมื่อดอกเมืองไทยนั่งนั่งอยู่นอนกินเห็ดอยู่นี่แหละ โอ้ยเห็ดนางฟ้าเพิ่งได้มาฝากตั้งหลายจ้า โอ้ยมาดามบนมาดามเป้ามาดามหนิงมาดามไอ้ เป๊ปซี่ โอ้ยกีโตดหลายๆเด้อเบิ่งดู ได้สิกินหมด ยายก็สิแบ่งให้ไอ้ ยายมาฮอดยายไลฟ์สดไปหน่อยๆแล้วว่า ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อว่าซั่นมันหลาย ผู้ใดก็บ่อึดหน้านี่จ้าเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย จั่งใดสิ หอบเมือให้พี่ให้น้องกินหมดบ่นี่ โอ้ยมาเบิ่งจุ่มนี่เลยจ้า ดู เอ้ย ดู จักดอกก่อนนี่ เจ็ดดอก จุ่มนี่ ดู เอ้ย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  แต่ต้มเราก็บ่ได้หลายหรอกว่าจ้ะเพราะว่าแต่ก็เฮาก็มีหลายอยู่แล้วนั่นนะเพิ่นเอามาฝากหลายอยู่แล้วเบิ่งดู อืม ผู้ใดสะออนนำยายบ่จ้า ยายมาสะออนแท้ โอ้ยทั้งเห็ดทั้งฟ้าทั้งเห็ดผึ้ง ยายสิหั่นดิบัดนี้ หั่นต้ม นี่เห็ดนางฟ้าจ้ะ เห็ดนางฟ้า เลือกเห็ดนางฟ้าไว้ข้าง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งหวาน โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย ยายเป็นคนมักเห็ดอยู่แล้วเพิ่นแฮ่งเก็บมาฝากจ้ะเพิ่นสิได้บุญหลาย เพิ่นเห็นอัน ยายไปยายก็เก็บบ่เป็นดอก เก็บเอาแต่เฒ่าๆตามเรื่องตามเล่าอัน นั่นล่ะเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็เก็บมาฝากเบิ่งดู โอ้ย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 เลือกออก เลือกอัน เห็ดหยังก่อน เห็ดอัน เห็ดนางฟ้า อืมมาอยู่เมืองนอกก็ได้กินเห็ดนางฟ้าเด้อบัดนี้เด้อ เห็นแต่อยู่เมืองไทยนะคือเห็ดเฟืองบ้านเฮาเนาะอีนะมึงดู คือเห็ดเฟืองนี่ล่ะนี่นี่ ฮะเห็ดนางฟ้าว่าซั่นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอามาเพิ่นบอกว่าได้เห็ดนางฟ้าเห็ดเผิ้งมาฝากคือเก่าว่าซั่น ป๊าดได้ตั้งหลายเด้นี่แหม ก็เพิ่นเก็บกับฝีมือเพิ่นเลยว่าซั่นมาฝากโว้ยโว้ยโอ้ยแต่เพิ่นใจดี โอ้ย เว้าก็สิว่าย่องอีกล่ะบ่ได้ย่องเด้อมันอีหลีเด้อนี่โอ้มึงดูมันจุ่มนี่ดูบัดนี้ เอออ่อนๆอยู่ เอ้ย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  คุณหลายๆเด้อ จะเพิ่นมีน้ำใจเบิ่งดู ยายเทใส่สาดอยู่กลางเดินนี่ อือ อืม โอ้ย ดูจ้ะ เห็ดนี่มันแซ่บอีหลีเด้นี่เห็ดไอ้ไอ้ไอ้เห็ดผึ้งหวานนี่บ้านเขาเจ้านี่จ้ะ เห็ดผึ้งหวานฝรั่งนี่แซ่บอีหลีเด้ ยำตุดตุดบ่มีเละที่สิเฮ็ดต้มจั่งใดบ่มีเละยำพอปุดปุดนี่เอ่อ คือหอยสาลี่นี่แหมกินแหมหมู่เพิ่นว่าโอ๊ยคือหอยสาลี่เนาะว่าซั่น แม่นอีหลี เฮานึ่ง นึ่งแล้วก็ ตำแจ่วซีฟูดหรือตำส้มยำกินโอ้ยปุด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 ยายพาโซ่เห็ดด้วยจากคลิปนี่เบิ่งดูอันนี้เห็ดนางฟ้าจ้ะนี่เห็ดนางฟ้าพุ่นน่ะเห็ดนางฟ้ากันตั้งหลาย เห็ดเผิ้ง อืม จ้ะ เห็ดจ้ายายเห็ดนั่นสิเฮ็ดใส่ฟรีซไปเทิงผัดเทิงแกง เทิงย่าง นี่เห็ดแซ่บจ้ะแซ่บเป็นตะนายด้วยนี่ เบิ่งขาดู <laughs> เบิ่งขาเห็ดเมืองนี่ดูจ้า เบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะตาสะอ่อนบ่ เห็ดจ้าเห็ด ยายพาเบิ่งเห็ดคักๆเบิ่งดู มาดามบนเอามาฝากจ้า เพิ่นไปเก็บนำกันสามสี่คน เพิ่นไปกินข้าวป่าเพิ่นก็เก็บมาฝาก อันนี้เห็ดนางฟ้าเบิ่งดูจ้ะเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า อันนี้เห็ด เห็ดผึ้งหวานจ้าเบิ่งดูจ้ะ พุ่นน่ะ โอ้ยแต่สะอ่อนหลาย นี่คลิปเห็ดนะคะนานี่เห็ดนานานี่เห็ด หลายอีหลี แต่ก็ไกลไกลไปคือบ้านเฮาล่ะไปเก็บในดงในป่าไกลๆโคกคือบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ แต่มันก็ หลาย หลายเป็นตาหน่ายเพราะฝรั่งส่วนมากเขาบ่กิน ส่วนมากฝรั่งเขาบ่กินจ้ะ จ้ะ เห็ดผึ้งหวานยั่วๆ เห็ดนางฟ้าจ้านี่เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า เห็ดผึ้งหวานจ้า